นะครับจากบันทึกของปู่คำนะครับในหนังสือของอาจารย์ชแลมโชติช่วงนะครับจะบอกว่าพระของท่านโตเนี่ยนะครับสมเด็จโตเนี่ย มีน้ำหนักต่างๆนะครับหนึ่งคือ ผงเนื้อพระถ้าเป็นเนื้อผงวิเศษทั้ง5ล้วนด้วยนะครับน้ำหนักเบา นะครับ ผงเนื้อพระถ้าเป็นผงผสมข้าวสุก จะมีน้ำหนัก กว่าผงล้วนๆที่เทียบกันนะครับ ผงเนื้อพระถ้าผงปูนเปลือกหอยเผา เนื้อจะเบากว่าเนื้อข้าวสุก นะครับปูนเปลือกหอยเผาก็จะเป็นปูนขาวนะครับ ผงเนื้อพระถ้าเป็นผงปูนเปลือกหอยสดตำคือเปลือกหอยดิบนะครับแล้วเร่งเอาแต่ผงที่ละเอียดผสมกับพระผง เปลือกหอยสด เนื้อพระจะมีน้ำหนักหนักกว่าเนื้อข้าวสุก พระเนื้อนี้ จะแลเห็นเปลือกหอยเป็นเงาเหลือบๆอยู่ทั่วองค์พระ เนื้อพระจะแข็งกว่าพระทุกเนื้อ 5. ผงเนื้อพระเป็นเนื้อกล้วยผสมผงน้ำหนักเหมือนข้าวสุก 6. ผงเนื้อพระเป็นเนื้อผงผสมเกสรหรือผงใบลานเนื้อพระจะไม่มีน้ำหนัก เบากว่าพระทุกเนื้อนะครับ ก็ถ้าเป็นเกสรนะครับหรือผงใบลานเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีคำว่าผงใบลานเป็นยังไงนะครับ เนื้อก็จะเบานะครับ โอเคจากบันทึกเนี้ยเรามาดูตรงนี้ครับ เนื้อพระถ้าเป็นเนื้อผงวิเศษทั้ง5ล้วนน้ำหนักเบาเป็นอย่างไรนะครับยังมีอีกครับ สำหรับในหน้าที่พูดถึงพระที่มีหลายๆเนื้อนะครับ ที่ว่ามีเนื้อพระผสมสบู่ ว่านสบู่เลือด แล้วก็มีเนื้อพระที่8ลองดูครับเนื้อผงล้วนมีน้ำอ้อยผสมเท่านั้นแปลว่าเนื้อนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ ยังไม่ได้ใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับ ครับสำหรับวิธีทำดินสอขาวนะครับ ก็คือวิธีทำดินสอขาวและเหลืองสำหรับเขียนพระเวทนะครับ การทำดินสอขาวท่านจะเอาดินมาจากลพบุรีโดยนำเอาดินแช่น้ำไว้จนละลายเหลว คนดินจนเป็นน้ำเหลวแล้วปล่อยให้ดินตกตะกอนนอนก้นจนเป็นน้ำใส เทน้ำทิ้งที่เป็นขี้ผง เททิ้งเอาน้ำใส่ใหม่แล้วคนจนดินเป็นน้ำปล่อยให้น้ำใส ดินนอนก้นแล้วเทน้ำทิ้งทิ้งอย่างนี้ จนดินไม่มีขี้ผงจึงลงมือทำเป็นดินสอขึ้น ครับอันนี้เป็นข้อมูลของดินสอพองนะครับที่ เป็นข้อมูลจาก สำนักเครื่องสำอางและวัตถุอันตรายนะครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ครับในข้อมูลบอกว่าดินสอพองเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ที่มันทำมาจากดินปูนมานะครับมาบดมาร่อน ผสมน้ำแล้วกรองให้สะอาดเห็นไหมครับ ใกล้เคียงกับที่เราอ่านเมื่อกี้เลยนะครับ ดินดังกล่าวนะครับดินมานนะครับประกอบด้วยสารประกอบแคลเซียมคาร์บอเนตมากกว่า80%และมีส่วนประกอบอื่นเช่นแมกนีเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมออกไซด์ซิลิคอนออกไซด์อลูมิเนียมออกไซด์เหล็กออกไซด์และแมกนีเซียมออกไซด์เป็นต้น ลักษณะทั่วไปคล้ายดินขาวหรือหินผุโครงสร้างเป็นชั้นบางๆมีรูพรุน เนื้อร่วนซุย ดินสอพองสดจะมีสีขาวและอาจพบสีเทาสีเทาอมฟ้านะครับ สีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลแกมเหลืองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็นดินสอเหลืองอยู่ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณของสารประกอบอื่นนะครับดินสอพองเป็นชั้นดินอยู่ลึกจากผิวดินประมาณ 0.5 ถึง 2 เมตรอยู่เกือบทุกภาคของประเทศไทยนะครับ แหล่งผลิตใหญ่ที่สุดอยู่ทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็มีที่อื่นเช่นอำเภอฝางนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลหนึ่งนะครับที่ เราได้เห็นนะครับแล้วก็ ทราบได้ว่าดินนี้นะมีแร่ประกอบด้วยนะครับ และแร่ที่เป็นกลุ่มที่เดี๋ยวเราวันที่เราวิเคราะห์แร่นะครับเราจะได้รู้นะครับ ถามว่าเหล็กออกไซด์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แม่เหล็กดูดได้เหมือนกันนะครับ